พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยครับวันนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการนะครับการฟ้องหย่านะครับหรือมีบุคคลที่เป็นมือที่สามเข้ามานะครับผมอาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในปัจจุบันค่อนข้างถึงมากเลยครับผมเป็นคดีขึ้นสู่ศาลเยอะมากครับผม จึงนำมาให้ความรู้นะครับว่าเหตุที่ครับผมนำคดีขึ้นสู่ศาลนะครับผมว่า มีการนะครับผมมีการฟ้องหย่าก็ดีนะครับหรือการมีการเรียกค่าทดแทนในความเสียหายก็ดีนะครับผมสิ่งเหล่านี้นะครับอาศัยบทกฎหมายใดนะครับ เราจะไม่เห็นตามมาตราที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก แห่งประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ครับกฎหมายกำหนดไว้ดังนี้นะครับผมเหตุแห่งการฟ้องหย่ามีดังนี้นะครับสามีหรือภริยานะครับอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องผู้อื่นนะครับฉัน ภริยาหรือสามีนะครับเป็นชู้หรือมีชู้นะครับหรือร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาจินอีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้ครับเรามาดูครับว่า กฎหมายที่มาตราที่รับรองตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ครับว่าใช้สิทธิ์อะไรสามารถนะครับผม เรียกค่าทดแทนในความเสียหาย ใช้สิทธิ์ตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับผม เห็นว่านะครับเมื่อศาลพิพากษาให้หย่าโดยเพราะเหตุตามมาตราที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก อนุหนึ่งครับ ภริยาหรือสามีนะครับมีสิทธิ์ได้ได้รับค่าทดแทนจากสามีหรือภริยานะครับและจากบุคคลซึ่งได้รับซึ่งนะครับได้รับประการละเลี้ยงดูหรือยกย่องหรือผู้ซึ่งเป็นเหตุแห่งการฟ้องหย่านะครับผม สามีจะเรียกค่าทดแทนจากผู้ซึ่งล่วงเกินภริยา ไปในทำนองเดียวกัน ฉันชู้สาวก็ได้นะครับและภริยานะครับจะเรียกค่าทดแทนจากผู้อื่นที่แสดงตนเปิดเผยแสดงตนว่ามีความสัมพันธ์กับสามีในทำนองฉันชู้สาวก็ได้นะครับผม ตามวรรคท้ายนะครับถ้าสามีหรือภริยายินยอมหรือรู้เห็นเป็นใจให้อีกฝ่ายหนึ่งกระทำการตามมาตราที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก อ่าวงเล็บหนึ่งหรือให้ผู้อื่นกระทำการตามวรรคสองนะครับสามีหรือภริยานั้นจะเรียกค่าทดแทน อ่าไม่ได้นะครับผม จากนี้จากความรู้นะครับผม มาตราที่ผมได้ให้ไปนะครับผมเราจะเห็นว่านะครับการเรียกค่าทดแทนในความเสียหายสามารถเรียกได้จาก ผู้ที่มายุ่งเกี่ยวกับภริยาหรือสามีเราด้วยนะครับผมรวมทั้งสามีภริยาเราที่ไปเป็นชู้กับผู้อื่นมีความสัมพันธ์มีการอุปการะเลี้ยงดูกันจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนร่วมกับคนที่เป็น ชู้หรือว่าเป็นมือที่สามเข้ามาด้วยนะครับผม ผมจะมาดูคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับผมเป็นบรรทัดฐานที่เผื่อท่านผู้ฟังนะครับสามารถนะครับผมไป ใช้ในการเรียกค่าเสียหายนะครับในกรณีที่ท่านอาจจะมีชู้นะครับผมหรือว่าท่านไปเป็นชู้ผู้อื่นหรือถูกนะครับผมคนที่เป็นชู้ของท่าน ขออภัยครับคนที่เป็นสามีภรรยาของท่านฟ้องนะครับผม ถามว่านะครับรวมถึงนะครับขออภัยครับรวมถึงนะครับบุคคลที่จะใช้สิทธิทางศาลเพราะถูกละเมิดสิทธินะครับผม เช่นนะครับภริยาหรือสามีของเรานะครับไปมีชู้นะครับหรือคนอื่นมาเป็นชู้นะครับผมหรือมีมือที่สามเข้ามาครับถามว่านะครับสิ่งที่เราจะไปเรียกร้องนี่ครับผมเราต้องดูบรรทัดฐานของศาลฎีกาท่านนะครับพิพากษาลงมาเพื่อเป็นแนวทางในการเรียกค่าเสียหาย เกิดจากการโต้แย้งก็เป็นความรู้แก่ท่านทั้งหลายนะครับ จะเห็นนะครับฎีกาที่นะครับผม สามร้อยยี่สิบทับสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ศาลท่านวินิจฉัยดังนี้นะครับผมว่าการล่วงเกินในทำนองชู้สาวย่อมมีความหมายถึงการทำชู้ด้วยครับ ซึ่ง สิทธิเรียกค่าทดแทนจากผู้ล่วงเกินภริยาในทำนองฉันชู้สาวนี้กฎหมายมิได้กำหนดเงื่อนไขว่าสามีจะต้องฟ้องหย่า ภริยาเสียก่อนจึงจะ เรียกได้ฉะนั้นเมื่อจำเลยนะครับเป็นชู้กับภริยาโจทก์แล้วโจทก์มีอำนาจฟ้องเรียกค่าทดแทนจากจำเลยได้นะครับผม จากฎีกานี้นะครับก็ ผมก็ สรุปได้เกร็ดเล็กน้อยครับว่าการนะครับผม การที่สามารถเรียกค่า สินไหมทดแทนขออภัยครับค่าทดแทนในความเสียหายนะครับผม ก็สามารถนะครับผมเรียกได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปฟ้องหย่าก่อนนะครับผม นี่ครับก็สรุปดังนี้นะครับผม สุดท้ายนี่ความรู้ที่ผมได้นี้นะครับก็เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยครับผมหากเกิดจากการนะครับพูดผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดรเกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับขอกล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนนะครับมีทางสภาทนายความจัดหาทนายท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดรเกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธ และเนติบัณฑิตไทยสวัสดีครับ